อย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามและกดกระดิ่งริงๆเพื่อแจ้งเตือนคลิปเมนูอร่อยๆของพวกเราด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาชวนทำเมนูง่ายๆนะคะ จากหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ เมนูนี้ก็คือ หมูก้อนทอดกระเทียมพริกไทยนะคะ เมนูนี้ก็ทำง่ายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันค่ะ มาเริ่มทำการหมักหมูกันเลยนะคะ เราก็จะใช้หมูสับนะคะ หมูสับปนมันนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้ซีอิ๊วขาวค่ะ3 เกลอนะคะ เกลือค่ะ ถัดมานะคะเราก็จะใช้ไข่นะคะ1ฟอง จากนั้นนะคะก็จะใช้น้ำมันมะกอกนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จะทำการคลุกเคล้านะคะ ให้ส่วนผสมต่างๆนะคะ เข้ากันดีค่ะ หมูก้อนทอดก็จะต้องเป็นหมูสับนะคะ ปนมันก็จะทำให้นุ่มนะคะ ถ้าใช้เป็นแบบเนื้อล้วนนะคะ หมูที่ได้ออกมาก็จะค่อนข้างแข็งนะคะ หมูสับแบบหยาบนะคะ อย่าไปสับละเอียดมากนะคะ เดี๋ยวจะทำให้หมูทอดออกมานะคะ เนื้อแน่นเกินไปค่ะ คลุกเคล้าเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะหมักทิ้งเอาไว้นะคะ อย่างน้อยครึ่งชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเราจะแบ่งเนื้อหมูนะคะ เอาไปลองทำการอบดูนะคะ เพื่อชิมรสชาตินะคะ ว่ารสชาติพอใจหรือยังนะคะ เราจะได้เอามาปรับได้นะคะ หลังจากที่เราหมักหมูนะคะ ครบครึ่งชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนะคะ เราก็นำหมูนะคะ ลงหม้อทอดได้เลยค่ะ จะทำเป็นแบบกลมๆนะคะ แล้วก็กดตรงกลางนะคะ ให้แบนลงมานิดนึงนะคะ หมูจะได้สุกง่ายค่ะ ด้านล่างนะคะ ก็ให้รองด้วยกระดาษรองอบนะคะ จะได้ไม่ติดนะคะ ทำการปั้นหมูนะคะ ให้ครบเลยนะคะ เดี๋ยวเรานำไปเข้าหม้อทอดกันค่ะ นำเข้าหม้อทอดกันเลยค่ะ ตั้งไฟ 180 องศานะคะ เป็นเวลา 10 นาทีค่ะ ครบเวลาแล้วนะคะ เราก็จะเปิดออกมานะคะ ทำการกลับด้านเลยค่ะ ทำการกลับด้านหมูของเรานะคะ เดี๋ยวเรานำไปอบต่อนะคะ หลังจากที่เราพลิกหมูเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการอบต่ออีก 7 นาทีค่ะ ครบเวลาแล้วนะคะ เราก็จะเปิดออกมานะคะ ตักใส่จานนะคะ ก็จะได้หมูก้อนทอดง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ